สวัสดีค่ะทุกคนปูเป้เองนะคะ วันนี้ปูเป้ก็จะมาแนะนำวิธีการสมัครตัวแอป krungthai connext นะคะ ซึ่งจะเป็นการแจ้งเตือนเวลาเงินเข้าเงินออกผ่าน ไลน์นะคะ อันนี้จะได้ไม่พลาดนะคะ เวลามีเงินเข้าเงินออกเราจะได้แบบไม่ต้องเอาสมุดบัญชีไปอัพที่ธนาคารนะคะ อันนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะค่ะ ถ้ายังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ปูเป้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าสมัครสมัครยังไง อ่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเกริ่นก่อนก็คือจริงๆแล้วการสมัคร krungthai connext จะมีหลายช่องทางนะคะ แต่ว่าวันนี้เนื่องจากว่าเป็นสถานการณ์โควิดนะคะ เราสมัครง่ายๆเลยผ่านไลน์เองได้เลย ไม่ต้องเดินทางไปที่ธนาคารนะคะ แต่ว่าวันนี้คือจะมาแนะนำสำหรับเพื่อนๆที่มีบัญชี krungthai แต่ไม่มีแอป krungthai krungthai connext แอปที่สำหรับโอนเงินในมือถือ หรือว่าสำหรับเพื่อนๆที่ไม่มีแอปเป๋าตังนะคะ อันดับแรกง่ายๆเลย เพื่อนๆเข้าแอป ไลน์นะคะ เข้าเสร็จแล้วกดหน้าหลักนะคะ กดเพิ่มเพื่อนด้านบนขวามือนะคะ กดปุ่มคำว่าค้นหาค่ะ เลือก ไลน์ ไอ ดี นะคะ และพิมพ์ ไลน์ ไอ ดี ว่า at sign นะคะ K R U N G T Thailand H Hong Kong A I นะคะ C O N N E X T อ่านว่า krungthai connext นะคะ แล้วก็กดค้นหาได้เลย หลังจากนั้นนะคะ กดเพิ่มเพื่อนค่ะ กดแชทนะคะ อย่างที่ปูเป้บอกเบื้องต้นนะคะว่าการสมัครเนี่ยมันจะมีหลายช่องทาง เห็นไหมคะว่าก็จะมีการสมัครผ่าน krungthai connext เป๋าตังและบัตรประชาชน เดี๋ยวเพื่อนๆกดตรงบัตรประชาชนนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นข้อกำหนดและเงื่อนไขนะคะ ซึ่งก็จะมีเยอะมาก <laughs> มีสิบข้อค่ะ ใครอยากอ่านอ่านได้เลยนะ ปูเป้ไม่อ่าน แต่ว่าจริงๆแล้วก็ควรจะอ่านนะ หลังจากนั้นกดเลื่อนลงมาด้านล่างสุดหน้าจอนะคะ ติ๊กข้าพเจ้ายอมรับนะคะ แล้วก็กดปุ่มยอมรับ อ่ะ จริงๆแล้วอันนี้คือสามารถสมัครได้ทั้งคนไทยและต่างชาติที่มีบัญชี krungthai นะ เราเองก็เป็นต่างชาตินะ <laughs> ไม่ใช่ เป็นคนไทย เราก็เลือกเป็นคนไทย โดยใส่เลขบัตรประชาชน หลังจากนั้นใส่เบอร์โทรศัพท์มือถือค่ะ เดี๋ยวบอกก่อนนะคะว่าสำหรับเบอร์โทรศัพท์มือถือเนี่ย คือไม่จำเป็นต้องเป็นเบอร์ของเครื่องที่เรากำลังสมัครนะ จะเป็นเบอร์ของเครื่องไหนก็ได้ ขอแนะนำว่าขอขอให้เป็นเบอร์เรานะ <laughs> ไปสมัครกับเบอร์ของคนอื่นแล้วเดี๋ยวกลัวมีปัญหาทีหลัง หลังจากนั้นกดถัดไปนะคะ ระบบก็จะมีการส่งรหัส โอ ที พี ไปให้นะ รหัส โอ ที พี ค่ะ ส่วนใหญ่เนี่ยจะมีอายุเพียงแค่ สาม นาทีเท่านั้น แต่ถ้าเพื่อนๆนะคะ ดูไม่ทัน มาเร็วเกินไป อันเนี้ยกดขอรหัส โอ ที พี ใหม่ได้เลยนะ แล้วก็กดยืนยันค่ะ แล้วมันก็จะหมุนหมุนหมุนนะคะ เราก็จะรอแป๊บนึง <laughs> อ่า ขึ้นมาแล้ว เขาบอกว่าขอบคุณที่สมัครใช้บริการ krungthai connext ไม่พลาดทุกการแจ้งเตือนของบัญชีและยอดจ่าย แต่ว่าอันเนี้ยสมัครแล้วจะใช้งานยังไม่ได้นะคะ ก็คือจะมีผลภายใน หนึ่งถึงสอง วันนะ ที่สำคัญเนี่ย ถ้าถ้าเพื่อนๆเห็นนะคะ ที่เขาบอกว่าไม่พลาดทุกการแจ้งเตือนของบัญชีและยอดจ่ายเนี่ย เราสามารถเปิดปิดการแจ้งเตือนของบัญชีที่เราต้องการอยากจะให้แจ้งก็ได้นะ เพื่อนๆลองเข้าไปไปเล่นดูก็ได้นะคะ ก็คือไปตรงที่ตั้งค่าเขาไม่ได้แค่แจ้งเตือนผ่านไลน์อย่างเดียวนะ คือแบบเวลาเงินเข้าเวลาเงินออกเขาไม่ได้แจ้งเตือนอย่างเดียวนะ คือมันมีฟังก์ชันอื่นๆที่เราสามารถที่จะทำได้ด้วยนะคะ แต่สำหรับ อี พี นี้ก็แนะนำวิธีการสมัครง่ายๆแล้วกันเนาะ จะได้ไม่ต้องไปธนาคาร ไม่ต้องไปสแกน คิว อาร์ code อ่า ไม่ต้องให้พนักงานสมัครให้นะคะ ถ้ายังไงเดี๋ยวฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ปูเป้ด้วยนะคะ เดี๋ยวให้ยังไงเดี๋ยวถ้ามีตัวอ่าแนะนำหรือว่าอะไรดีๆ เดี๋ยวจะมาบอกต่อกันนะ บ๊ายบายค่ะ